เลี้ยงขายพวกแม่พันธุ์ก็ได้ราคา
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็ปรับปรุงพันธุ์ไปเรื่อยๆใช่พัฒนาไปเป็นพันธุ์บอเลือดสูง
อ๋อคือพัฒนาพันธุ์นี่จะได้ราคากว่า แต่ของเรานี่คือประมาณเจ็ดพันโอ้ต่างกันนี่หลายเท่าตัว
อันนี้เราซื้อมาก่อนเนาะเพื่อศึกษาว่ามันเป็นยังไงการกินการอยู่หรือว่า
อืม อืม
โรคภัยมันเป็นยังไงพอเรารู้แล้วว่ามันเป็นยังไงเราก็ต่อไปเราก็จะปรับปรุงสายพันธุ์ให้มันเป็นเลือดสูงครับให้มันเป็นพันธุ์พันธุ์บอเลือดสูงพวกพันธุ์เนื้อครับเนื้อเนื้อมันจะดี
ขอให้มันเป็นเลือดสูง อืม อ๋อเป็นแพะพันธุ์เนื้อ
ครับแพะพันธุ์เนื้อเราก็จะพัฒนาให้มันขึ้นไปเป็นบอเลือดสูงคือขายสายพันธุ์ได้ขายกิโลได้คือราคาที่เจ้าของกำหนดนะครับมันย่อมได้สูงอยู่แล้ว
อ๋อยังยัง ครับ สวัสดีครับผมอ้นเฮวเทคนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวนะครับมาดูการเลี้ยงแพะนะครับมาดูว่ารายได้การเลี้ยงแพะเป็นอย่างไรนะครับน่าเลี้ยงไหมนะครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับน้องอาร์ตนะครับเป็นหัวหน้าช่างแผนกซ่อมบำรุงนะครับของโรงพยาบาลอำเภอชำนิครับผม
สวัสดีครับผมชื่ออาร์ตนะครับ ทำงานอยู่ในส่วนราชการส่วนของอำเภอชำนินะครับมีอาชีพเสริมเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนะครับเดี๋ยววันนี้พี่อ้นจะพามาดู <laughs> เกี่ยวกับการเลี้ยงนะครับเผื่อใครที่สนใจนะครับ
ครับผม เดี๋ยวน้องๆจะได้ไปดูกันนะว่าแพะ น่ารักไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ
ครับผม ได้ครับได้ครับ ครับผม
ว่าเลี้ยงแพะมันดีมันคุ้มยังไง
<laughs> ครับผมครับผมครับครับไปเลยครับไปเลยครับ
อ่ะไปกันเลยครับ เอาครับน้องอาร์ตเลี้ยงแพะมาได้กี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้เริ่มเลี้ยงมาได้หกเดือนแล้วครับ
เอาละครับอันนี้เราก็คนชำนิบ้านเองนะครับก็อาจจะพูด พูดได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวนะครับแล้วก็ภาษาภาษากลางครับก็พูดได้หมดเนาะเอาอาร์ตนี่แพะอาร์ตเนี่ย
ครับ ได้
คือนึกไงถึงซื้อแพะมาเลี้ยงเออ
ตอนแรกก็อยากมีอาชีพเสริมแหละหลังเลิกงานในระหว่างเราอยาก
คือเราก็ทำงานในในโรงพยาบาลเนาะ
ใช่
ก็เลิกงานประมาณสี่โมงห้าโมงเย็น
ครับ ใช่เรา
แต่ก็เลยมีแนวคิดอยากมีรายได้อะ
ใช่คือช่วงที่เราเลิกงานเนี่ยเราว่างเราอยากมันมันก็มีเวลาเหลือเนาะ
อยากมีรายได้ อืมใช่ใช่
คือให้เราทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออ อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงอะไร
อืม
ก็เลยมองว่าวัวไหม
อ่าวัว
ควายไหมแพะไหมเรา
วัวก็น่าสนเนาะแต่ทำไมมายิงมามาแพะเลย
เท่าที่ศึกษาดูว่าแพะมันมันกินน้อย
อ๋อไอ
แล้วมันให้ผลผลิตไว
ไอไอที่เขาเลี้ยงแพะนี่คือกินน้อย
ใช่
คือเราไม่ต้องมียามีอะไรมากมาย
ครับ
ผลผลิตไวนี่มันเป็นยังไงไอผลิตไวเนี่ย
ผลิตไวคือปีหนึ่งมันออกลูกประมาณสองสองชุด
ถึงเรา
ครับ
อืมสองชุดเลยเนาะ
มันมันก็ไวเนาะแต่ว่าพูดถึงราคามันก็มันก็อาจจะถูกกว่าวัว
อืม
ครับแต่ว่าผลผลิตมันไวมันไวกว่าวัว แต่พูดพูดถึงการกินการอะไรมันก็กินน้อยกว่าวัว
เออ
แล้วการดูแลอย่างเราทำงานอย่างงี้เนาะมันก็บางช่วงเย็นช่วงอะไรเงี้ยเราก็มาปล่อยสักสองชั่วโมงเนี่ยค่อยเอาคืนคอกมันก็กินอิ่มมันก็ทำให้เราประหยัดต้นทุนไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรต้นทุนก็คือศูนย์ละวันนี้
เออต้นทุนศูนย์เราก็ไม่ลงทุนเท่าไหร่เนาะ
กินยากินอะไร เออ เราไม่ต้องไม่ต้องลงทุนอะไร
คือแพะนี่มันออกลูกปีหนึ่งสองครั้งเลยนะ
ปีหนึ่งสองครั้ง
โอ้โหออกนักกว่าวัวเนาะวัวนี่ปีละครั้งหรือว่าปีกว่าสิบสามเดือนหรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ แต่แม่สาวนี่มันจะออกลูกตัวหนึ่งก่อน
อ่าอ๋อ
ถ้าปีต่อไปมันอาจจะแฝดหรือว่าหนึ่งตัวหรือว่าสามตัว ก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของมัน
ไอ้คำว่าแฝดนี่คือปีหนึ่งอาจจะออกได้แฝดครั้งหนึ่ง
แม่สาวนี่มันจะออกตัวเดียวก่อน
เออแม่สาว
หรือไม่ก็สองตัว
อาจจะออกสองตัว
ใช่อยู่อยู่ที่มันก็มันก็ขึ้นอยู่หลายอย่าง <laughs> มันก็บอกไม่ได้ถ้าถามว่าแม่แม่สาวนี่ออกตัวเดียวไหมมันก็ไม่เสมอไป
อืม
ครับอย่างบางคนเขาแม่สาวเขาออกสองตัวก็มีอย่างเงี้ยอย่างที่เราศึกษานะแต่ว่าอันนี้ผมก็มือใหม่คือกันเพิ่งเลี้ยงก็เลี้ยงก็ศึกษาดู
ที่นี่แม่พันธุ์นี่มันเป็นแม่พันธุ์แบบไหนทั่วไปหรือว่าเป็นแม่พันธุ์สายเลือดแบบไหนที่เราจะเลือกมาเลี้ยงเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้จะเป็นลูกผสม
ลูกผสม
ใช่ลูกผสมทั่วไปคือเราเริ่มเลี้ยงเนาะเราก็จะเลี้ยงพวกลูกผสมก่อนก็ตัวละห้าพันแม่ท้องอย่างอย่างตัวนี้ก็
อ๋อ ไอตัวนี้นะ
ตัวนี้ตัวนี้ประมาณ
อ๋อตัวนี้คือแม่ห้าพัน
เจ็ดพันตัวนี้ซื้อมาเจ็ดพัน
โอ้โหเจ็ดพัน โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เอามาอยู่ประมาณสี่วันมันมันออกลูก
เออ
ยังไงพวกนี้ก็ซื้อแม่ทองมาก็ห้าพันมามันก็ออกลูกตัวผู้สามเดือนขึ้นครับก็ขายยานมขายช่างโล
ตัวนี้นะ เออ อ๋อรู้ละ
ร้อยกว่าบาท
ตัวหนึ่งตกไป
ร้อยขึ้นนะแต่
ตัวหนึ่งตกไปเท่าไหร่
ผมผมไม่ได้ดูราคาช่วงนี้มันไม่รู้ว่าเท่าไหร่
อ๋อสามเดือนนี่ยี่สิบโลใช่ไหม
ครับยี่สิบโลขึ้น
สองร้อยประมาณสองสามพันอ่ะสองพันกว่าบาทใช่ไหมเป็นสายพันธุ์ของเราเลย
ประมาณนั้นครับ ครับ เลี้ยงขายพวกแม่พันธุ์ก็ได้ราคา
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็ปรับปรุงพันธุ์ไปเรื่อยๆใช่พัฒนาไปเป็นพันธุ์บอเลือดสูงอ่าตลาดตอนนี้ก็คือบอเลือดสูง
อ๋อคือพัฒนาพันธุ์นี่จะได้ราคากว่า แพะราคาถูกๆนี่มันมันตัวเท่าไหร่ไอ้แบบไม่มีเลือดสายเลือดเลยเนี่ย
มันก็ไม่แพงครับมันสองสามพัน
อ๋อสามพันแต่ของเรานี่คือประมาณเจ็ดพันโอ้ต่างกันนี่หลายเท่าตัวแต่ว่าคือ
ครับ คือเราซื้อมานะ
เออใช่ใช่เราซื้อมา
<laughs> ครับ ครับเราซื้อมาประมาณนั้นแหละแต่ว่าถ้าเราขายอ่ะอันนี้เราซื้อมาก่อนเนาะเพื่อศึกษาว่ามันเป็นยังไงการกินการอยู่หรือว่า
อืม อืม
โรคภัยมันเป็นยังไงพอเรารู้แล้วว่ามันเป็นยังไงเราก็ต่อไปเราก็จะปรับปรุงสายพันธุ์ให้มันเป็นเลือดสูงครับให้มันเป็นพันธุ์พันธุ์บอเลือดสูงพวกพันธุ์เนื้อครับเนื้อเนื้อมันจะดี
ขอให้มันเป็นเลือดสูง อืม อ๋อเป็นแพะพันธุ์เนื้อ
ครับแพะพันธุ์เนื้อเราก็จะพัฒนาให้มันขึ้นไปเป็นบอเลือดสูงคือขายสายพันธุ์ได้ขายกิโลได้คือราคาที่เจ้าของกำหนดนะครับมันย่อมได้สูงอยู่แล้วสมมุตินะว่ามันสวยมัน
อ๋อยังยัง ครับ เออ
ดูเนี่ยอ่าผมบอกว่า
เจ็ดแปดพัน
เจ็ดแปดพันถ้าพี่ชอบ
อืม ใช่
ใช่ไหมพี่ก็
เพื่อพี่อาจจะเอาไปพัฒนาต่องี้เนาะเออ
ใช่ก็ตกลงใช่ไหมล่ะครับเออนี่แหละ
แบบเรามองเห็นโอกาส
นี่คือราราคาที่เราพูดคุยกันมันไม่ใช่ราคาที่ว่า
เออ ไม่ได้เป็นราคาเนื้อ
ใช่ไม่ใช่ราคาเนื้อถ้าเราจะเล่นสายเนื้อนะครับมันมันก็ต้องอย่างนี้แต่ถ้าสายเลือดเราก็ต้องเล่นสายพันธุ์สายเลือดที่มันดี
อ๋อถ้าเน้นสายเลือดดีๆนี่เรามีโอกาสทำราคาได้เยอะกว่า
ครับ ได้แต่เราก็ต้องต้องเลี้ยงเก่งต้องเลี้ยงเป็นแล้วตอนนั้น
เลี้ยงนี่มันเลี้ยงยากไหมคำว่าเลี้ยงเก่งนี่คืออย่างน้อยต้องมียาให้มันทั้งปีไหม
ถามว่ายากไหมมันก็ยากง่ายไหมมันก็ง่าย ยากเพราะอะไรเพราะว่าต้องจัดการพวกยาพวกอะไรให้มันพอเพียงกับมันเพราะแพะนี่มันก็ต้องการโปรตีนอะไรพอสมควรตอนนี้ก็มีปลูกแพงโกล่าอนาคตก็จะปลูกเป็นแปลงเล็มอะแทเล็มแปลงแทเล็มอ่ะอย่างอันนู้นก็เป็นเนเปียยาหวานแต่ว่าตัดหมดแล้ว
เออ
<laughs> มันไม่พอ
นี่มดนี่นี่ลงทุนประมาณเท่าไหร่เนี่ยสะสมทีละสองสามพัน
ใช่
จนถึงสามหมื่นห้าคือสะสมเหมือนกับปูออมสิน
ใช่ ใช่
อ่าเรามีสายพันธุ์มีแม่พันธุ์อ่าหรือว่าพ่อพันธุ์เนี่ยประมาณสามหมื่นห้า
ใช่สายพันธุ์เนี่ยมันก็สำคัญ
แต่ถ้าใหญ่ดีคือซื้อสายพันธุ์แพง
ถ้ามีเงินก็ก็ต้องเป็นอย่างนั้น <laughs> ไม่ใช่ว่าสายพันธุ์ดี
ๆเออ
ยังไงเราก็ไปตามกระแสเงี้ย
เออ
เราก็ต้องศึกษาก่อนอย่างผมนี่ก็ศึกษาก็ลองเลี้ยงดูพวกนี้ต่อไปก็ต้อง พัฒนาไปเรื่อย
อืม
ครับเพราะว่ามันก็ต้องพัฒนาไปเป็นสายเนื้อด้วยสายสายพันธุ์ด้วย
ก็คืออย่างนี้กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้าเทียบเท่ากับไก่นี่
นั่นแหละ
ไก่เลี้ยงหกเดือนไก่ก็ไก่บ้านนะไก่บ้านหกเดือนนี่กิโลละหนึ่งร้อยบาทไอเนี่ยจะถือว่าได้แพงกว่าไก่อีกแต่ว่าไก่มันต้องให้อาหาร ต้องมีเขามีอะไรไงแต่ว่าเลี้ยงแพะนี่คือข้อได้เปรียบคือข้อได้เปรียบเขาเลยนะคือยาไม่ต้องซื้อถูกไหม
ไก่ อ่า ใช่ ใช่ครับ
เออแพะทิ้งไว้สี่เดือนนี่มันจะขายได้กี่บาท
ครับ ตัวเมียก็
สี่เดือน
สามสี่พัน
นานสี่เดือนขายได้สี่พันโดยที่ให้กินแค่ยาโอ้โห
ใช่ถ้าเป็นเลือดสูงๆก็มันก็อยู่ที่ราคาของมนุษย์อ่ะ
เออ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 อันนี้เข้าใจอยู่
ใช่ไหมครับมันมันก็อยู่ราคาที่ความกำหนดอยู่ที่ความสวยอยู่ที่หลายอย่าง
เออที่ความสวยแต่ถ้าเป็นไก่นี่สี่เดือนนี่ขายได้แค่ร้อยเดียว
ครับ
แต่ยัง <laughs> ถือถือ
มันก็
ถือว่าคุณค่าเขาถูกกว่า
มันก็อยู่ที่ตลาดนั่นแหละ
อ่าอยู่ที่ตลาด
ครับอยู่ที่คนกำหนดอันนี้อันนี้เรากำหนดไงอันนั้นเขากำหนด
เคยเลี้ยงอ่ะสถิติเราเลี้ยงสี่เดือนอ่ะมันจะได้กิโลไม่หมูไอหมาไอหมา
ไกลนะ อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่หมาแพะแพะ
แพะมันก็โอเคไปไปเดี๋ยวไปไล่แพะก่อนมันมัน
เดี๋ยวเราเป็นหมู แพะเราแพะ นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ ตอนนี้นะครับก็ใกล้เวลาที่ แพะจะเข้าเล้านะครับก็เย็นแล้วนะครับ
ผ่าน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
ไม่ได้ปล่อยมาแบบนี้ทุกวันนะคือว่าวันไหนว่าง
อ๋อใช่ใช่
เอาไป
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ตัวอ้วนตะปิตะปุครับตอนนี้มันน่ากินมากเลยครับโดยเฉพาะตัวนี้ครับนี่
ไป
โอ้โห แพะพันธุ์เนื้อนะครับเขาเรียกว่าพันธุ์บอนะครับ
ไป
เป็นแพะสายพันธุ์ดีนะครับซึ่งมีราคาสูงมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเลี้ยงนะครับก็เลี้ยงสายพันธุ์ดีๆนะครับสะสมเก็บเล็กผสมน้อยทีละตัวนะครับสองตัวนะครับ
ไปไปไป
ทีเวลาขายว่าอยากจะหยุดเลิกเลี้ยงนี่ขายทีเป็นแสนสองแสนนะครับเราเลี้ยงมันอยู่สูงๆเพราะอะไร
เพราะว่า
เหมือนวัว
เยี่ยวไอ้มัน
อ๋อเยี่ยวมันเหม็น
ใช่มันมีแอมโมเนีย
อ๋อคือมันพวกพวกแพะนี่มันจะสะอาดหน่อยนึง
ใช่ครับเพราะว่าถ้ามันต่ำนี่ มันจะเวลานอนมันจะ เจ็บตาเจ็บอะไร
อ๋อ
เออเราก็เลยเขาก็เลย
แอมโมเนียสูง
ให้มันนอนสูง
อืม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 นี่
อ่าแต่ถามว่านอนต่ำๆได้ไหมก็ได้แต่ว่าถ้าเรา
ได้แต่สุขภาพเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ถ้ามันนอนต่ำเราต้องขยันเก็บกวาดด้วย
อืม
ถ้าอย่างงี้มันก็
โอ้ยนะครับ แพะกินนมนะครับน่ารักมากโอ้ยแพะน้อยๆนะครับกินนมนะครับน่ารักมากเลยนะครับเพิ่งเคยเห็นนะครับครั้งแรกเลย
ไม่ต้อง อะไรเท่าไหร่
อันนี้อันนี้คืออะไรนี่อาหารอะไรนี่ครับ
ใช่ อันนี้คืออาหารเสริม
อาหารเสริมนี่คืออะไรเป็นหัวอาหาร
ใช่ คือเสริมพวกไอ้ แม่พันธุ์ที่ออกลูกใหม่
อ๋อคือเราจะเน้นให้พวกแม่พันธุ์ที่ออกลูกใหม่แต่ก็คือให้กินรวมๆอืม
อ่า ใช่ ครับ ใช่ให้กินรวมๆไปนิดๆหน่อยๆ
อ่านี่หน่อย
คือตัวหนึ่งประมาณสองขีดแต่ไม่เสริมก็ได้
เสริมเบิ้ง แพง แพงไหมแพงไหม
<laughs> ถุงละ
กระสอบละห้าหกร้อย
สามร้อยแปดสิบมั้ง
สามร้อยนี่กินได้หลายเดือนนะกี่เดือนเดือนหนึ่ง
เป็นของวัว เดือนหนึ่งได้
สามร้อยเฉลี่ยไปแล้วเดือนละสามร้อยอะ
ใช่อ่า
สามไอเด็กๆขึ้นไปเลยนะครับเด็กๆ
เอ้ย มาเอ้ย
จะร่อนผ่าครึ่งนะครับแล้วก็ทำเป็นลานะครับ
อืม
ทำจากยูคานะครับเรือน แล้วก็พื้นไม้ ไอตัวนี้เนื้อมากนี่
พอพันพอพัน
สายพันธุ์ใช่ไหมพ่อพันธุ์เนี่ย
คือมันบาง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 สายพันธุ์มันสูงนะ
เนื้อไม่มากใหญ่อยู่ เออเออสูง
มันสูงแต่เนื้อมันไม่เยอะอันนี้มันทบอมันจะเตี้ยล่ำทางเลือกใหม่ครับ
เนื้อ ทางเลือกใหม่เนาะ
<laughs> ทางเลือกใหม่ถ้าเรามีเวลาน่ะมัน
อืม
การลงทุนนี่มันจะศูนย์ไปเลย เรื่องค่าอาหาร
ศูนย์ไปเลย ค่าอาหารนี่ศูนย์ไปเลย
ใช่ถ้าเรามีเวลานี่
ใครจะมีพ่อแม่พันธุ์มันออกลูกเองมันเลยปีหนึ่งสองครั้งอีกสุดยอดเลย
ครับ ครับ แต่ผม ใช่แต่คือผมนี่คือ อาจจะครึ่งหนึ่ง
อืม
<laughs> คือ ไม่มีเวลาเนาะแต่ว่าแต่ว่าอยากเลี้ยง
เออ
คือบวกไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครับแต่ว่าการที่เราใช้เวลานี่มันใช้เวลาเลี้ยงนี่มันก็ไม่เยอะเนาะ
อืมใช่
เช้าหนึ่งชั่วโมงเย็นสองชั่วโมง
อืมโหนี่นะลูกมันสี
ลูกแฝดลูกแฝด
ลูกแฝดโอ้โห
ผู้เมีย
ออกทีเดียวสี่สองตัวนะครับเป็นฝาแฝดนะครับอันนี้คุ้มเลยครับ
อ่า
กำไรนะนี่
<laughs> ก็ขายตัวหนึ่งเก็บตัวหนึ่ง
เออขายตัวหนึ่งเก็บตัวหนึ่งอืมกำไรเลยนะครับออกทีละสองตัวอย่างนี้
อืม
คุ้มนะครับ อืม
อันนี้ก็อยู่เราก็ทำวันหยุด
อ้าวทำไมมัน มันไม่ค่อยร่องเหมือนแพะไอ้ราคา
พวกนี้
ธรรมดานะแพะบ้านๆมันร่องน้อยฮะ
มันกินอิ่มไงเราให้มันกินอิ่ม
อ๋อถ้ากินอิ่มนี่จะร่องไอ้ไม่ร่อง
อืม ไม่ลอง
อ๋อบางทีไหนไปบางที่เนาะร่องแม่หมดวันเลยไอ้พวกนั้นคืออดอาหาร
อ่า ครับ